พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มีใครบ้างไม่ชอบปีกไก่นะครับเรียกว่าจะเอาไปทอดในหม้อลมร้อนนะครับหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับก็รับประทานได้ไม่มีเบื่อครับวันนี้พลมีปีกไก่ทอดในรสชาติแบบง่ายๆนะครับปีกไก่ซีอิ๊วครับซึ่งวันนี้จะเป็นปีกไก่ซีอิ๊วแบบ two way เรียกว่าคนที่ไม่อยากทอดเราก็มี option ให้ครับ
วันนี้มีของมาฝากค่ะ
อัลบั้มใหม่เหรอครับพี่ตวงครับ
เซ็ตคู่ครัวค่ะ
<laughs> โถพลนึกว่าแบบพี่ตวงหนีไปร้องเพลงอย่างเดียวแล้วเพราะช่วงหลังเนี่ยถ้าเผื่อใครตามโซเชียลมีเดียของพี่ตัวทั้งหลายเนี่ยจะเห็นเลยว่าพี่ตวงร้องเพลงเยอะมากอันนั้นคืองานอดิเรก
อันนั้นคือ passion อย่างหนึ่งอันนี้ก็คือ passion อย่างแรกที่เรียกว่าวันนี้ก็เดินทางมาเต็มที่แล้วจนมาเป็น
ครับ
Product ตัวนี้
โอเคพลคิดว่าพล
ค่ะส่วนร้องเพลงนั้นก็คือร้องเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้โหไม่น้ำจิ้มนะครับออกมาหลายซิงเกิลแล้วนะครับนะฮะสรุปว่ายังไม่ทิ้งน้องไปร้องเพลงอย่างเดียว
ไม่ค่ะ
ยังเข้าครัวอยู่นะครับ
ยังเข้าครัว
พี่ตวงครับอันเนี้ยพี่ตวงส่งมาให้พลใช้ระยะหนึ่งแล้วแล้วล่าสุดก็เห็นมีขวดใหญ่ออกมาแล้วด้วย
ใช่แล้วคือเราอะเริ่มขายออนไลน์อย่างเดียวเซตนี้มันจะมีซีอิ๊วขาวมีซอสปรุงรสแล้วก็มีน้ำมันหอย
พลได้ใช้หมดละ
ค่ะ
วันก่อนเนี่ยพี่ตวงส่งมาให้อีกพลก็เลยลองเอามาแบบว่าหมักกับปีกไก่อย่างง่ายๆทั่วไปคนก็จะคิดถึงว่าปีกไก่ทอดน้ำปลาอ่ะเบื่อละอยากได้รสชาติที่แตกต่างบ้างนะครับสูตรเนี้ยพลจะให้
อืม
option ไป2รูปแบบครับพี่ตวงเดี๋ยวเราจะมาหมักปีกไก่แบบง่ายๆนะครับแล้วก็เอาส่วนหนึ่งเนี่ยไปทอดในหม้อทอดลมร้อนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยพลขอคลุกแป้งบางๆแล้วทอด2รอบเอาใจคนชอบแบบมีแป้งบางๆที่หนังนะครับก่อนที่จะพูดคุยกันยาวๆนะครับเดี๋ยวพลขอหมักก่อนแล้วกันตัวซอสก่อนแล้วกันตัวซอสของพลเนี่ยพลมีเหล้าจีนนิดหนึ่งคนชอบถามว่าเหล้าจีนเนี่ยใส่ไปทำไมก็รสชาติด้วยแล้วก็ดับคาวด้วยไม่มีก็ไม่ต้องใส่ง่ายมากเลยน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับเครื่องปรุงเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าดัดแปลงได้นะครับไม่ว่าอะไรกันเลยแต่ที่ดัดแปลงกันไม่ได้เนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับซอสปรุงรสและซีอิ๊วขาวพลขอใส่2ตัวสูตรนี้ครับพี่ตวงพลใช้ซีอิ๊วขาวอยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะและก็ซอสปรุงรสครึ่งหนึ่งน้องไก่ของพี่พลวันนี้นะครับก็ใช้เป็นปีกกลางนะครับพลบ้างนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่หมักนานนะครับเสร็จแล้วนะครับพลก็จะเคล้ากับตัวซอสซีอิ๊วของเราเนี่ยนะครับ5นาทีก็พอละนะครับแต่ระหว่างช่วงนี้ขอมาถามที่มาของซอสนี้ก่อนละกันจุดเริ่มต้นไปไปมามาอะไรยังไงพี่ตวงครับ
มีแป้งกรอบๆข้างบน ซอสปรุงรส อืม จริงๆแล้วเนี่ยพี่ธงก็คิดว่า
อือฮึ
ตัวซอสทั้งหลายอ่ะมันเป็นอะไรที่ในครัวต้องใช้ถ้าบ้านไหนทำกับข้าวคือต้องมีเมน3ตัวนี้
อืม อือฮึ
พี่ธงก็เลยไปคุยกับทางง่วนเชียงว่าอยากได้อะไรที่มันจากธรรมชาติแท้ๆแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือความอร่อยตัวนี้เนี่ยไม่อยากให้ใส่สารกันบูด
ครับ อืม
เพราะงั้นเนี่ยเวลาใครที่เปิดใช้เสร็จเรียบร้อยต้องแช่ตู้เย็น
อืม
อันซีอิ๊วเนี่ย ถ้าดมเนี่ยมันจะมีความหอมของงา
ครับ ครับ
อันนี้ใส่ sesamin
เซซามีน
extract ลงไป นะคะ
ครับ
แล้วสำหรับตัวซอสปรุงรสตัวนี้จะมีวิตามิน
ครับ
B น้ำมันหอยมี zinc อันนี้คือเรียกว่าอร่อยและมีประโยชน์
พี่ตวงครับตอนนี้ <laughs> เครื่องปรุงรสเนี่ยไม่เหลืออยู่ตรงก้นแล้วครับมันซึมเข้าไปหมดละนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่พลบอกเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำ2รูปแบบครับรูปแบบแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบลมร้อนนะครับใช้ไฟอยู่ที่180องศานะครับประมาณสัก12นาทีก็เหลือเฟือแล้วครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพลจะเอาไปเข้ากับแป้งอะไรดีพี่ตวงแป้งมันฮ่องกงนะ
หมดและซึมเข้าไปได้แล้ว แป้งมันฮ่องกง
แล้วเดี๋ยวเราจะทอดโดยใช้การทอด2รอบทอด2รอบเพราะอะไรเดี๋ยวมาถามพี่ตวงกันนะครับ พี่ตวงครับแป้งมันฮ่องกงดีอย่างไร
ครับ จริงๆแล้วแป้งมันฮ่องกงเวลาที่เราคลุกแล้วลงไปทอดเนี่ย
อืม อืมอืม
เขาสามารถจะเกาะติดแล้วก็ไม่ไหม้เร็วพี่ว่าพลใส่อีกนิดนึงด้วย
เอาอีกนิดนะเขย่าใช่ไหมครับอ่ะได้เลยครับปุ๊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 บเคลือบบางๆโอเคถ้าอย่างนั้นเราลงไปเลย
เอา ใช่
การทอดสองน้ำมันเนี่ยครับพี่ตวงมันดีอย่างไร
การทอดสองครั้งเนี่ย
อื
สังเกตไหมว่าเวลาการทอดครั้งแรกอะค่ะ
ม
พอเราไปพักเอาไว้เนี่ยเขาจะคายน้ำออกมา
แล้วไม่กรอบ
แล้วมันทำให้ไม่กรอบ
อืม
พอทอดรอบสองเนี่ยเราจะเพิ่ม
อุณหภูมิสูงเลย
อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยสูงๆพอร้อนจัดเนี่ยพอของที่เราลงไปมันจะเกิดความกรอบทำให้กรอบทนและกรอบนาน
อ๋อเพราะฉะนั้นผมสังเกตว่าไอ้รอบสองน้ำมันชอบหนีปน
มันมีน้ำ
<laughs> เพราะว่ามันมีคายน้ำออกมาด้านหลังผ่านไป6นาทีเดี๋ยวพลลองดูนะครับพลิกด้านหน่อยแล้วเราก็เข้าอีกด้านอีกรอบหนึ่ง
ใช่ มา
พี่ตวงครับสีประมาณนี้รอบแรกใช้ได้ยังครับ
สวยแล้วค่ะเอาขึ้นเถอะ
โอเคอย่างนั้นพลเอามาก่อนรอบที่2มันจะสีเข้มขึ้นอีกนะครับ
นิดนึง
เราก็เปิดไฟนะครับอีกครั้งหนึ่งเร่งขึ้นมาครับแล้วก็คอยน้ำมันของเรานะครับไม่นานครับผมใช้เวลาประมาณ1นาทีก็ถือว่าไก่ได้พักด้วยโอเคน้ำมันตอน้นี้ร้อนสุดฤทธิ์นะครับ190คนก็จะทยอยลงทอดรอบ2แป๊บเดียวนะครับก็จะเหมือนที่ตวงบอกมันก็จะไล่น้ำออกมา
โอ เราจะสังเกตว่าน้ำมันเราก็ยังเดือดอยู่
ฟองน้ำมัน ซึ่งเราก็ไม่ต้องเอาจนน้ำมันนิ่งเพราะว่าถ้าเกิดนิ่งแล้วก็หมายความว่าแข็งเป็นหิน
ไม่ต้องนิ่ง ว่า เรียบร้อย
ใช่ไหมครับผมว่าสวยแล้วครับพี่ตวงครับ
น่าจะพอละ ใช่
ด้านหลังติ้งดังแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาออกมาพร้อมๆกันเลยครับเย้สวยจังเลย
น่ากินเป็นที่สุด
ฮะ มันก็คนละอารมณ์กันเนาะพี่ตวงเนาะ
ใช่ต้องบอกว่าถ้าใครทานคีโตอ่ะเอาวิธีนี้เพราะว่าซอสพี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นคีโต
ฮะ ครับ
แล้วก็
ฮาลาด้วย
ฮาลาลด้วย
อันนี้ก็ลงไปคลุกกับงานะครับพี่ตวงบอกว่าในซีอิ๊วขาวมีอะไรนะเซซามีแล้ว
Sesamin extract
นี่เราแบบว่าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพลให้พี่ตวงช่วยจัดลงจานแล้วกันครับ พี่ตวงก่อนอื่นคนที่ไม่อยากจะออกจากบ้านอยากจะซื้อออนไลน์ซื้อได้ทางไหนบ้าง
ออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่ตั้งแต่ Line แอดนะคะ @madametuang ทาง Shopee Robinhood ก็ค้นหาชื่อร้าน Rosemary by Madametuang แล้วก็จะมีที่ CP All Online พิมพ์เลยว่ามาดามตวง ห้างก็คือมีที่วิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ต10 สาขาในกรุงเทพ แล้วก็ประมาณวันที่ 15 กันยายนกูเม่มาร์เก็ตนี่คือในเครือของ The Mall ทั้งหมด
หาซื้อได้ทั่วไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพลกับพี่ตวงขอตัวไปพักแล้วก็ชิมปีกไก่กันก่อนดีกว่าครับ
ชิมเลยได้ปะ
<laughs> เอาเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ